สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกรอบออกมาแต่เซเว่น สิย่างไปคิวรถบัด รอรถกลับบ้านบัดนี้จ้า ซื้อก็ซื้อแต่ขนมไปนั่งกินบ่อยากกินข้าว นี่เขาจะสั่งอะไร ย่างไปคิวรถไก่เติบพี่น้องเอ้ย มันอยากนั่งรอค่ะ นั่งรอไปกับสิบพันพูนนะคะ แล้วย่างเอามา เจียมแล้วก็เจี๊ยบเจี๊ยบบ่ฮู้ขึ้นมาฮอดหรือยัง ย่างมาคิวรถพี่น้องเอ้ยไก่เติบ เมื่อยยังแล้วค่ะ ตลาด สวรรค์ตาย มีรถแล้ว เราถามขึ้นรถค่ะ ตอนนี้ยังนะย่างตามหารถอยู่พี่น้อง คันใดคะ คันใดเอ่ย คันใดหนอ ไม่เจอ กินข้าวบ่ ว่าจะกินขนม คิวรถไปตลาด หลักเช้าพี่น้อง เข้าไปกินที่ตลาดบ้าง หิวค่ะ หิวเด้อแล้ว เนี่ยรถคันนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าไปหากินข้าวก่อน อยู่ข้างในตลาด มีอะไรกิน อ่ะสั่งมากินข้าวเอาสั่งกะเพราหมูกรอบให้ มากินข้าวกับพี่น้องในตลาดนี่แหละ ฮ้อนอาหารในตลาดเลยหิวข้าว
สั่งเขาก่อนพี่น้อง
ให้กินแต่ขนมมันละ
น้ำก็มีน้ำเศษแต่ค่ะซื้อมาแต่เฮือน
อืมน้ำหักยาดีนะ เดี๋ยวมากินข้าวกินข้าวกับพี่น้องเอ้ย ข้าวเสร็จแล้วก็สิมารอขออยู่รถพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายพอรถจังสิออก ฮ้อนกินข้าวแล้วอยู่ตลาด หาสิฮอดบ้านก็สามสี่โมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ว่ามันแล้วแล้วกลับไปหาโลด
ฮ้อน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  ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ แป๊บเดียวไปเลย เขาจี้สมักกระดอกกระเดียแท้
อยากจะไปเฮ็ดโรงทาน
บ่ ไผสั่ง
มันนะปงอัน
อ๋อเขาเจ้าสิเห็น
มันนะปงอันหน้ามือแรงสมโพธิ
สมโพธิแมลงบ่ ป้าดหาสิมานั่งถ่ายอยู่รถหาสิออกคือบ่ลงไปนั่งอยู่ลุ่ม
ไปนั่งอยู่โฮมผมมันยังบ่ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนมันฮ้อนลงมาลงมา
นั่งหมองได้เด้มันมาแดด
ไปไป ไม่ไหวไม่ไหว
เอามาซื้อลอกยามาใส่กันน้ำมาแห้วหน่อย
โชเฟอร์กินข้าวเปียก <laughs> โหดว่าโหดมาเอามามาแล้ว
ตลาดยังบ่รู้
ก็สิบเอ็ดโมงกว่า
เขาเสียยามาใส่
อีหยัง
ใส่นานะ
ฮะ
ใส่นา
มาโคฆาสนาขายหยังบาทนี่
น้องมียาใส่
ยายัง
ทาหนามันบ่เหี่ยว
ยานาบ่เหี่ยว
โดย
มันเป็นเอาใด
ทีละเทื่อหน้ามาสึเด้อ
ห่วยเอาเอาไปลองก่อนบ่ได้บ่
เอาน้องใส่ให้เอาเอื้อยหน่อยนึงเบิ่งดีแล้ว
ใส่หมองใด
ใส่ที่บ่แห้วนี่
ใส่อยู่หมองแฮว
จ้ะ
หน้าสิบ่เปื่อยบ่
บ่น้องก็ใส่นี่บ่แห้วบ่หยัง
แม่นบ่ <laughs> เจ้าจะตัวเขาได้
คอย บ่คอยประกันเขาบ่เคยตัวไฟจักเทื่อ
เออ เออเจ้าจะตัวเขาเด้อ
ตัวละบาปเด้อ
ตัวบาปเออเวียกก็ฮู้จักบาปได้เวียกก็
อันไม่นี่เขาแก้เขาใส่ให้เจ้าหน่อยนึง หูอยู่คอยแล้วบ่แม่นคือคนอื่น อืมดีแล้วคอยบอกดี
<laughs> ถ้าได้มันหยุดเขายาวๆรถบ่
หาแล้วมันเจ้าเศร้าแฮวนี่เลยเด้อ เอาไฟให้เจ้าหน่อยนึงเจ้าลองเบิ่งเด้อดีเท่านั้นมาสึเด้อ
โห
คอยบ่เงินดอกมาอยาก ดีแล้วเท่านั้นเจ้าจื้อเด้อมาสึใส่น้ำเฮาคนงามเด้อ
อืม คือมากัดจวดๆเขาแล้วบัดนี้
บ่เคยกัดจักเทื่ออันนี้ทามันเหนียวหนากันแดดนั่น
อืมแต่แบบครับแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วบ่ายโมงกว่าพี่น้องเอ้ยหาสิแล้ว รอรถกลับแล้วก็ลงไปแวะตลาด ข้างทางทางตลาดดงเลยพี่น้อง ซื้อของป่า ตลาดซื้อของก่อนพี่น้องเอ้ยจักรจงจักรจันทร์ ตลาดตรง โอ้โหนี่เด้อเฮ็ดบดอุ๊ย ย่าน ตื่นแลน นี่นี่ผักหวานแขกแขก
บาทสิบพัน
เจ้าของปลาพี่น้องเอ้ย กระปงกระป๋อม
เฮ็ดบดอันละสิบพันเด้อเฮ็ดบดสามขัน
โอ้ยแมงแคงพี่น้องเอ้ยมีแต่อาหารป่า เอาบ่อันนั้น
สามอันบ่
กินบ่
ไข่หมดแดงบ่กระป๋อมแมงแคงเนาะ
ไม่รู้นะฉันบ่อยาก เฮ็ดบดอ่อน
อยากอยู่อันออมแต่นำอย่านางอันผักหวานแล้วก็
ได้เนาะ ดอกกระเจียวสองอันสิบห้า
ก็เอาเฮ้ย เออเอาอย่างละถาด เฮ็ดบดน่ะอ่อนอยู่ได้นี่
เอาสองสารซะเนาะ
เฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย
ออม
อันนี้ตัวไหนสองสองอันสิบห้า
ทานอะไรเนี่ยนะ
ตอนเงินเหรอ
สองอันสิบห้า
เจ้าเห็นอันละเช้าบ่ได้รู้เนาะ
จักรจันทร์ก็อยากเด้
อันนี้เฮ็ดบดสองอันสิบห้าค่ะ
มีเฮ็ดบดได้เอาบ่
ตัวไหนเจียวเออตัวกับตัวขาวน่ะ
ก็รอเบิ่งก่อนรอเบิ่งซะก่อน
ขาว
เอาแต่ไข่มดแดงกับผักหวาน
กับผักหวานบ่เอามาหน่อยไหม
อืมเดี๋ยวสิไปออมใส่น้ำอย่านางสีเขียว
อาหารป่าพี่อุ้ยกระป๋อม ชู จักรจันทร์น่ะทุ่งน่ะได้ ซื้อผักหวานกับอัน พาหน้าใดจักรจันทร์นี่นะ
บ้านกับการเอาเดียว
อืมพี่น้อง จักรจันทร์ หางอีหยังอันนั้นน่ะ ตัวอีหยังหางยาวๆน่ะ
บาง
บางคือมาห่อคักแท้
นี่แหละ
จะเป็นยังไง
พอดีสี่สิบพันเลย
สี่สิบบ่ นั่นนั่นนั่น สี่สิบพันใช้ยางเราไปทางไหนทางพี่บ่ ไปพุ่นพุ่นบ่ อืม ยางเลาะก็เด้อแป๊บนึงเด้ออุ้ยตื่นได้งู นี่จะไปซื้อกัน
ไข่หมดเด้อไข่หมด
มันจะไข่หมดนะเออ อาหารปลา อาหารปลาบ่อาหารปลา โอ้ยดอกกระเจียวก็มีแต่ดอกกระเจียวนะ
มีบ่แพ็คสิบพันสองแพ็คสิบห้าเด้อ
อื มบักมียังจะมาลูกใหญ่แท้
เพชรคู่ละสิบพันสามคู่เจ้าหา
ปิ้งเด้อไข่ปิ้งเด้อไข่ปิ้งบ่หน่วยสองพันสามหน่วยห้า
มาเบิ่งอาหารตะกัน
ปิ้งกล้วยปิ้งมันเด้อ
ก็อาหารป่าพี่น้องเอ้ย
หนูเอ้ยมาซื้อปลาเลย
ปลาข้าว เลาะเบิ่งซะก่อน
กล้วยเด้อนะกระป๋อมเด้อเห็ดเด้อ
อันยังบ่
อืมแมงแคง
เฮ็ดบดตกละสิบพันกีบ
สิบพันคืออย่าแก่นะ โอ้ยพอดอกกระป๋อมอุ้ย นะคะ งูสิง
แมงแคงแต่บ่ซื้อบ่
เพิ่งเท่าไหร่นี่นะแมงแคง
สี่สิบห้า
จักโตนี่นะ
ร้อยสองโต
สี่สิบห้าพัน
สี่สิบพันก็ได้รถนะ สี่สิบก็ได้
มาตำแจ่วพี่น้องเอ้ย
ประมาณร้อย
สี่สิบร้อยสองโต อุ้ยกระป๋อมจะแม่นหลายเนาะ โอ้ ใส่แล้วมีเงินอยู่บ่ได้นี่ ได้แม่แข็ง
เฮ็ดบดกับสามตกสองหา
เฮ็ดบดเด้บ่เอาบ่
เฮ็ดบดบ่แม่นเพิ่นซื้อแล้วบ่
สามตก
แน่บ่มีเงินจะกีบ
สามตกสองหาก็ได้เฮ็ดบด
ใช้เงินกีบครับ เอาเงินมานะ สิซื้อแมงแคงอีกนี่ สี่สิบพัน
เอาอยู่ไม่แค่กันนี่นะ
เอาละวะอยากมาขัวกิน
ไม่เอาเลยได้เห็ดบดนะ
พี่บดเอาละ
เอาแล้ว
เออเอาแต่อันนี้ สี่สิบพัน เดี๋ยวรถเพิ่นสิถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
สิบพันสามตกสองหาก็ได้เห็ดบด
เจ้าของตลาดนี่ไปอยู่บ่คะ
เจ้าเออเจ้าชอบเพิ่นไปสวน
เพิ่นไปทางใด โอ้ โพดว่ากระป๋อม เราซื้ออาหารแรงพี่น้องเอ้ยมาแกง อันนี้เสียมาขัวกินซื่อๆ
เจ้าชอบไปกินข้าวอยู่สวนกับผัวเพิ่น
โอ้ทางใดส่วนเพิ่นน่ะไปทางใด
ทางบ้านเขากะ
เออ
ใจได้อ
เด้อ ไปไปเมื่อเจ้าของรถเพิ่นสิถ่า ซื้อบ่กล้วยปิ้ง บ่เอาไปไปไปพาพี่น้องเลย เดี๋ยวรถเพิ่นสิถ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เมื่อกี้ พอกันอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้านเอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องขอบขอบใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีและกับยายนี้ ไปแล้วจ้า คอยกระยาก
โอ้ยบ่เอาได้แล้วนะ
เลยไปได้หอดจากเพื่อน
เอาน้ำกินให้แน่
เอากล้วย ซื้อกล้วยต่ออีก
น้ำกิน
ฮะ
โอ้ย
เอาน้ำเย็นๆมาให้แน่
น้ำน้ำเย็นบ่มีบ่
ขวดละเท่าไหร่
น้ำเย็นไหมแน่ว่าซั่น น้ำขวด
หัวเสือนี่ล่ะ
หัวเสือ
ขวดกลาง
ขวดกลางๆ บ่ได้หอดแล้วค่ะ
กลาง
<laughs> ซื้อกล้วยอีกยังบ่แล้ว
เอาสองขวดเด้อ
กินปีกล้วยน้ำกันพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถแล้วพอไว้
ลงไปนะบ่ได้พากันซื้อกล้วย
ลืมซื้อปิ้งกล้วยเออ ของแซ่บนะคะ
ไปไหนพาน้ำ
กินกล้วยปิ้งพี่น้องเอ้ย
แล้ว
ของเพื่อบ้าน
ซื้อแล้ว
หวาน
กล้วยน้ำหวานหวาน มาเดี๋ยวก็อิ่มแล้ว
ไปพ่อไปนี่ กลับบ้านได้ค่ะโก้ หาเที่ยวฮอดบ้านนี่ยังไก่เติบนะคะ ไปแล้วไม่น้อง
นั่นดูเจ้าด้วยเนาะ